ม่านบังใจ ตอนที่ 7 มนทิราไปรับลูกแก้วที่โรงเรียน ขับรถเอื่อยเฉยกลับจนลูกแก้วบอกให้ขับเร็วหน่อย ตนอยากกลับไปเจอพี่ระดาเร็วๆ มนทิราเสียมทันที ถามว่าลูกแก้วไม่โกรธพี่ระดาที่มาอยู่ที่บ้านหรอ ลูกแก้วถามว่าทำไมต้องโกรธ คุณพ่อให้พี่ระดามาอยู่ที่บ้าน ก็แสดงว่าคุณพ่อรักพี่ระดามากกว่าลูกแก้ว เข้าใจไหมคะ แล้วต่อไปคุณพ่อก็อาจจะไม่รักลูกแก้วก็ได้ ลูกแก้วบอกว่าไม่หรอก เพราะเมื่อคืนคุณพ่อบอกลูกแก้วเองว่ารักลูกแก้วมากที่สุดในโลก มากกว่าใครๆทั้งหมดเลย แล้วที่คุณพ่อให้พี่ระดามาอยู่ที่บ้าน ก็เพราะลูกแก้วบอกว่าอยากเจอพี่ระดาทุกวัน แล้วเร่งน้ำมนต์ให้ขับรถเร็วๆหน่อย นางเด็กโง่ อีกหน่อยแกก็เป็นหมาหัวเน่า จะสมน้ำหน้าให้ดู มนทิลาหน้านิ่งแต่ด่าในใจ เมื่อกลับมาเจอพี่ระดา ลูกแก้วตะโกนเรียกและวิ่งเข้าไปกอดอย่างดีใจ มนทิลาเจ็บใจจี๊ดแต่แกล้งยิ้มแย้มทักทายเฟื่องระดาเสียงดัง ยินดีด้วยนะจ๊ะเฟื่องระดา แล้วเข้าไปกระซิบ ที่จับคุณทันได้สำเร็จ ทันจะพาลูกแก้วไปล้างมือ บอกเฟื่องระดาให้พามนทิลาไปรอที่โต๊ะอาหารก่อนเลย เฟื่องระดารับคำเบาๆ แต่มนทิราเหน็บทันว่าความจริงตนน่าจะเป็นฝ่ายพาไปมากกว่า เพราะตนรู้จักบ้านนี้ดีกว่าเฟื่องระดาอีก ทันฟังแล้วได้แต่ยิ้มยิ้ม เฟื่องระดาเดินนำมาจนถึงหน้าห้องอาหาร มนทิราก็เร่งฝีเท้าขึ้นมายืนตรงหน้า ยิ้มดูถูกเหยียดหยามว่าเก่งมากที่จับทันได้ในเวลาอันรวดเร็ว แต่ถูกเฟื่องระดาตอบกลับอย่างอ่อนหวานแต่เจ็บแสบจนไปไม่เป็น ได้แต่มองเฟื่องระดาที่เดินเชิดไปพึมพำอาฆาต แกนางเด็กเมื่อวันซืน คิดว่าเก่งนักหรอ ยังไงกระดูกแกกับฉันมันก็คนละเบอร์ แล้วเราจะได้เห็นดีกัน คืนนี้เป็นคืนที่เฟื่องระดาตึงเครียดมาก พยายามถ่วงเวลาอยู่ที่ห้องลูกแก้ว ทั้งที่ลูกแก้วหลับแล้ว จนดวงใจมาบอกให้กลับไปพักผ่อนได้แล้ว เดี๋ยวสาก็มา เพราะปกติสามานอนเป็นเพื่อนคุณหนูลูกแก้วอยู่แล้ว เฟื่องระดาจึงจำต้องกลับไป เมื่อเข้าไปในห้องนอนแล้ว ก็มโนไปต่างๆนานา ทั้งหวาดกลัวและรังเกียจ คิดหาวิธีป้องกันตนเองด้วยการใส่เสื้อผ้าหลายๆชั้น จนตัวอ้วนกลม เฟื่องระดามองตนเองในกระจกอย่างมั่นใจ พลันก็ตกใจเมื่อมีเสียงเคาะประตู และเสียงทันแทรกเข้ามา เฟื่องระดา ฉันขอเข้าไปหน่อยได้ไหม ค่ะ เฟื่องระดาตอบรับ เดินไปเปิดประตูแล้วรีบกลับมานั่งที่โต๊ะเครื่องแป้งอย่างเร็ว ทันเห็นเฟื่องระดาใส่เสื้อผ้าหนาจนตัวกลมก็บอกว่าถ้าหนาวก็ลดแอร์ลงได้ รีโมทอยู่บนโต๊ะนั่น เธอรีบบอกว่าไม่หนาว ทันถามอย่างไม่สนใจคำตอบว่า แล้วทำไมต้องใส่เสื้อผ้าเยอะขนาดนั้น ทันเดินไปหยิบเสื้อผ้าของตนเองในตู้บอกว่าตนจะนอนที่ห้องทำงานแต่คงต้องใช้ห้องน้ำในห้องนี้เฟื่องระดาแอบถอนใจโล่งอกเมื่อทันจะออกไปก็ยังบอกว่า ก่อนตนเข้ามาจะเคาะประตูก่อนเผื่อเธอทำธุระส่วนตัวอยู่ ระหว่างพูดคุยกันเฟื่องระดารักษาระยะห่างและท่าทีระวังตัวพอเห็นทันขยับจะเดินก็รีบถอยกรูทันออกจากห้องยืนหลังประตูนิ่งอดขำไม่ได้ เธอนี่ยังเด็กจริงๆนะถ้าคิดจะทำอะไรเธอจริงๆเสื้อผ้ากี่ชิ้นก็ป้องกันอะไรไม่ได้หรอกเฟื่องระดายังไม่วางใจตาคอยมองที่ประตูนึกในใจทำเหมือนสุภาพบุรุษแต่คนอย่างฉันไม่ไว้ใจคุณง่ายๆหรอกดึกๆอาจจะย่องเข้ามาก็ได้ ทันนั่งทำงานอยู่จนตีหนึ่งรู้สึกง่วงจึงลุกขึ้นมองไปที่ประตูกั้นห้องกำลังจะเคาะนึกได้ว่าตีหนึ่งเฟื่องระดาคงหลับแล้วจึงผลักเข้าไปเบาๆทันทีที่ประตูเปิดก็เห็นเฟื่องระดากระโดดพลุ้งจากเตียงถามเสียงตกใจคุณเข้ามาทำไม ทัพบอกว่าจะเข้าห้องน้ำไหนว่าจะเคาะประตูก่อนไง ทัพบอกว่านี่มันตีหนึ่งแล้วทำไมเธอยังไม่นอนเฟื่องระดาบอกว่าดูซีรีส์เกาหลีอยู่ปกติตนก็นอนดึกอยู่แล้วบอกไม่ง่วงแต่เผลอหาวออกมาทันมองอย่างเข้าใจเดินไปเข้าห้องน้ำคิดไว้ไม่มีผิดดีนะที่เรารู้ทันยังไม่นอนเฟื่องระดามองตามนึกในใจก่อนทันออกไปยังเตือนว่านอนได้แล้วนอนดึกเกินไปเสียสุขภาพหมด เมื่อทันออกไปแล้วเฟื่องระดาก็ยังฝืนตนเองไม่ให้หลับผ่านเวลาจนง่วงมากทนไม่ไหวย่องไปแอบดูเห็นทันนอนหลับอยู่บนเก้าอี้นอนตัวเล็ก ตะแคงหูฟังได้ยินเสียงกรนเบาๆจึงกลับมานอนที่เตียง ที่แท้ทันแกล้งหลับและกรนพอเฟื่องระดากลับไปนอนทันยิ้มกับตนเองพึมพำ ทีนี้คงจะหลับได้แล้วนะเฟื่องระดา เพราะเมื่อคืนนอนดึกมากเช้านี้ทั้งทันและเฟื่องระดาจึงตื่นสายจนสากับเปียกทำหน้าทะเล้นหัวล้อกิ๊กกักกันว่าแต่งงานคืนแรกก็เป็นแบบนี้แหละ ดวงใจปรามว่าพูดจาระวังปากหน่อยเดี๋ยวคุณหนูลูกแก้วได้ยินพลางมองลูกแก้วที่โต๊ะอาหาร ดวงใจเร่งลูกแก้วว่าจะ7 โมงแล้วรีบทานอาหารจะได้ไปโรงเรียนครูเดียวรถโรงเรียนก็มารับลูกแก้วแต่พอรถโรงเรียนคล้อยหลังไปไม่นานมนทิลาก็ขับรถปราดเข้ามาถามเปียกที่กำลังเช็ดรถว่า คุณทันทานอาหารเช้าแล้วเหรอไปบอกให้สาจัดเผื่อฉันที่หนึ่งนะฉันจะมาทานด้วยพอเปียกบอกว่าคุณทันยังไม่ตื่นก็โวยอะไรกันจะ9 โมงเช้าแล้วขึ้นไปปลุกสิคุณทันไม่เคยตื่นสายแบบนี้อาจจะไม่สบายก็ได้มนทิลาหาข้ออ้างทำเป็นห่วงใยทั้งที่ใจคิดไปอีกอย่าง ผมไม่กล้าหรอกครับแต่คุณมนไม่ต้องห่วงคุณทันหรอกนะครับ ผมว่าคุณทันท่านสบายดีไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับ มนทิลาถามสวนฉุนฉุน มนทิลาถามสวนว่าถ้าไม่เป็นอะไรทำไมยังไม่ลงมา ข้าวใหม่ปลามันก็เป็นธรรมดาแหละครับที่เจ้านายวันนี้จะตื่นสายคุณมนคงลืมไปมั้งครับว่าคุณทันเพิ่งแต่งงานเมื่อวานนี้ ถูกเปียกพูดแทงใจดำอย่างจังมนทิลาก็ยิ่งหงุดหงิดเดินอ้าวเข้าตึกไป เราพูดอะไรผิดว่าปกติไม่เห็นคุณมนเป็นแบบนี้ทำท่าอย่างกับหึงคุณทัน มนทิลาพรวดเข้าไปที่ห้องโถงเจอดวงใจก็โพร่งถามอย่างหงุดหงิดว่าทำไมปล่อยให้ทันนอนกินบ้านกินเมืองแบบนี้ถ้าเกิดมีประชุมหรือมีอะไรที่โรงแรมจะทำยังไงทำไมไม่มีใครขึ้นไปปลุก พอดีทันลงมาทักมนทิลาว่ามาแต่เช้าเลยเธอสวนเสียงกระด้างว่าเช้าอะไรนี่มัน9 โมงแล้ว ทันยิ้มเพลียๆบอกว่าเมื่อคืนนอนดึกไปหน่อยถามดวงใจว่าลูกแก้วไปโรงเรียนแล้วเหรอและชวนมนทิลาทานอาหารเช้าด้วยกันมนทิลาตอบรับแล้วเดินไปที่โต๊ะอาหารทันหันสั่งดวงใจว่าไม่ต้องปลุกเฟื่องระดานะปล่อยให้นอนไปเถอะเมื่อคืนกว่าจะได้นอนก็เกือบสว่างคงเพลีย ทันพูดด้วยน้ำเสียงปกติแต่ทำเอามนทิลาร้อนเผาไปทั้งตัว ระหว่างอยู่ที่โต๊ะอาหารนอกจากทันจะหาวง่วงนอนแล้วยังบ่นว่าปวดเมื่อยทั้งหลังและเอวมากมนทิลาแอบกรีดทนนั่งอยู่ไม่ได้ลุกพรวดบอกว่าเพิ่งนึกได้ว่ามีนัดตอนเช้าแล้วขอตัวไปเลย เปียกถามว่าวันนี้จะออกข้างนอกไหมทันบิดตัวบอกว่าไม่ดีกว่าเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวไปหมดแต่พอนั่งคิดก็นึกได้พึมพำอ๋อคงเพราะว่าไปนอนที่เก้าอี้นั่นเอง ดวงใจกับสาต่างงุนงงกับอาการตะบึงตะบอนของมนทิลาคาดว่าคงหึงทันดวงใจปรามว่าเรื่องของเจ้านายพวกเราไม่เกี่ยว สาบอกว่าพวกเราน่ะไม่เกี่ยวแน่แต่คนที่จะเกี่ยวจริงๆก็คือคุณครูระดาอาจจะเจอศึกหนัก ดวงใจพูดเหมือนปลอบใจกันว่าถึงมนทิราจะหึงจริงๆแต่เธอก็เป็นผู้ดีพอคงไม่ทำอะไรที่น่าเกลียดหรอกเดี๋ยวก็คงคิดได้เองแหละ ถ้าคิดได้จะโกรธหัวฟัดหัวเหวี่ยงแบบนี้หรอป้าก็สาเดินพึมพำออกไปคนเดียวฝ่ายมนทิลาพอขึ้นรถก็สติแตกกรีดลั่นกัดฟันพึมพำว่าดูท่าทับจะหลงเด็กยายเฟื่องระดานี้มากจิกตามองไปทางคฤหาสน์คำรามแค้นแต่คนอย่างฉันไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกคอยดูนะฉันต้องหาทางพิสูจน์ว่าแกไม่ใช่เด็กใสซื่ออย่างที่ทับคิดแต่แกตั้งใจมาปอกลอกทัน ฉันจะฉีกหน้ากากแกออกมาให้ได้นางเฟื่องระดา การดาโทรไปหาเฟื่องระดาแต่เช้าเฟื่องระดางัวเงียขึ้นมารับสายหลับตาพูดการดาทักว่าเป็นยังไงทำไมเสียงเป็นแบบนั้น ไอ้บ้ายังไม่มีอะไรหรอกแต่ก็เกือบไปแล้วเล่าว่าทันย่องมาหาตอนดึกแต่ตนเตรียมรับมือไว้แล้วไม่ต้องห่วงนี่เสียงเป็นแบบเนี้ยเพราะเตรียมรับมือเขาทั้งคืนกว่าจะได้นอนก็เกือบสว่าง พอดูนาฬิกาก็ตกใจว่าจะเที่ยงแล้ว บอกการดาว่าแค่นี้ก่อนนะ แล้วค่อยคุยกัน รีบลุกขึ้นไปจัดการกับตัวเองอย่างเร็ว แล้วลงไปข้างล่าง ขอโทษดวงใจที่มาวันแรกก็ตื่นสายเลย ถามว่าแล้วคุณทันไปทำงานแล้วใช่ไหม ดวงใจบอกว่าวันนี้คุณทันไม่ไปทำงาน แต่สั่งไว้ให้บอกคุณครูว่าทานอาหารเช้าแล้วช่วยไปหาเขาที่ห้องทำงานด้วย เฟื่องระดารับทราบด้วยความสงสัยว่าทันเรียกไปพบเรื่องอะไร แต่พอไปพบก็ยิ่งแปลกใจเมื่อทันเอากุญแจของทุกห้องในบ้านให้ บอกให้ลองถามป้าดวงดูว่าดอกไหนห้องไหน แล้วหยิบบัญชีออกมาส่งให้ บอกว่านี่เป็นบัญชีรายรับรายจ่ายทั้งหมดของบ้าน เฟื่องระดารับไปไม่ทันหายงง ทันก็เอาเช็ครายจ่ายประจำเดือนให้อีก บอกว่าปกติป้าใจจะเป็นคนเบิกค่าใช้จ่ายอาทิตย์ละครั้ง ตนเลยเขียนเช็คไว้4ใบ ฉันต้องทำเรื่องพวกนี้ด้วยเหรอคะ ใช่ ทำไมล่ะ ไหนเธอบอกว่าจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ทั้งหมดนี่คือหน้าที่ที่ต้องทำ ตอนแม่ของลูกแก้วอยู่เขาก็เป็นคนจัดการ แต่พอวันเสีย ฉันก็ต้องรับภาระทั้งหมด ตอนนี้เธอมาอยู่ที่นี่ในฐานะภรรยาฉันแล้ว ฉันก็เลยหวังว่าเธอจะช่วยแบ่งเบาภาระพวกนี้จากฉันได้ ทำไมไม่มีตัวเลขล่ะคะ เฟื่องระดาถามเมื่อเห็นเป็นเช็คเปล่า เธอกรอกเอาเองเลย ฉันเซ็นแต่ชื่อไว้ให้ ถ้าต้องการอะไรเพิ่มก็บวกเข้าไปได้เลย เฟื่องระดาถามว่าให้ตนกรอกตัวเลขเองเหรอ ใช่ เพราะแต่ละอาทิตย์ค่าใช้จ่ายไม่เท่ากัน คุณไว้ใจฉันเหรอคะ ทันย้อนถามว่าถ้าไว้ใจเธอไม่ได้ แล้วเราจะอยู่กันได้ยังไง เฟื่องระดามองเช็คในมือพูดอย่างอวดดี คุณคิดจะลองใจฉันใช่ไหม คงคิดว่าที่ฉันยอมแต่งงานกับคุณง่ายๆ เพราะอยากได้เงินของคุณอย่างนั้นสิ วิธีการลองใจตื้นๆแบบเนี้ย เด็กอนุบาลยังดูออกเลย พูดแล้ววางเช็คลงอย่างแรง ลุกขึ้นยืนบอกว่า คุณเคยทำมายังไง ก็ทำเหมือนเดิม ฉันไม่ขอยุ่งเรื่องเงินของคุณ แล้ววางกุญแจพวงใหญ่ไว้ เดินสะบัดออกไปอย่างถือดี ทันมองตามยิ้มขำๆงึมงำ ไหนว่าจะมากอบโกยเงินทองจากฉันไปเป็นการแก้แค้นไง ในที่สุดเธอก็แสดงนิสัยที่แท้จริงออกมา เด็กหนอเด็ก นี่ถ้าคุณสร้อยทองรู้ไม่เป็นลมไป3ตลบหรอ เมื่อสร้อยทองรู้ก็ทำเป็นลมแน่นิ่งจนเฟื่องระดาตกใจ แต่สร้อยสนรู้แกบอกเฟื่องระดาว่าแม่ไม่เป็นอะไรหรอก สร้อยทองได้ยินก็ลุกขึ้นบ่นว่าเห็นแม่เป็นลมจะสนใจสักนิดก็ไม่มี เฟื่องระดาพาซื่อถามว่าน้าสร้อยหายแล้วเหรอ น้าอยากหายไปจากโลกนี้เลยด้วยซ้ำ โธ่ระดา ทำไมถึงโง่ เอ้ย ซื่อได้ขนาดนี้นะ โอกาสมาถึงแล้ว ทำไมไม่คว้าไว้ เช็คตั้ง4ใบ ไปคืนเขาทำไม เฟื่องระดาบอกว่าตนโกรธที่เขาทำเหมือนดูถูกตนว่าเห็นแก่เงินเลยคืนไปสร้อยทองถามว่าลืมที่น้าบอกแล้วไงว่าเราต้องกอบโกยโธ่อุตส่าห์สอนไปอย่างดีแล้วแบบเนี้ยเมื่อไหร่จะได้แก้แค้นล่ะ ขอโทษค่ะน้าสร้อยเอาไว้คราวหน้านะคะระดาจะไม่พลาดอีกระดาหน้าจ๋อยพอลงมาเจอสร้อยสนที่โต๊ะสนามหน้าบ้านสร้อยสนถามว่าแม่เป็นยังไงบ้างเฟื่องระดาบอกว่าไปนอนพักข้างบนแล้วตำหนิว่าเป็นเพราะตนแท้ๆอย่าไปฟังแม่พี่เลยสร้อยสนคุยจริงจังระดาทำถูกแล้วที่คืนเช็คคุณทันไป แต่พี่จะบอกให้นะว่าที่คุณทันทำแบบนี้ไม่ใช่เขาดูถูกระดาแต่เขาเชื่อใจระดาและไว้ใจมากถ้าพี่เป็นระดาพี่จะรู้สึกดีมากเลยที่เขาให้เกียรติเรา พี่สนเข้าใจผิดแล้วล่ะค่ะเขาจะมาให้เกียรติอะไรกับเด็กที่เขาบังคับเอาตัวไปเพื่อใช้หนี้ สร้อยสนทำท่าเหมือนจะอธิบายอีกแต่แล้วเปลี่ยนใจพูดตัดบทว่า พี่พูดอะไรไปตอนนี้ระดาก็คงไม่เข้าใจให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ก็แล้วกันและระดาจะรู้ได้ด้วยตัวเองว่าคุณทันแต่งงานกับระดาเพราะอะไรพี่ต้องไปทำงานแล้วล่ะวันนี้เข้ากะบ่าย งั้นออกไปพร้อมกันเลยนะคะระดาก็จะกลับบ้านแล้วสร้อยสนโอบเฟื่องระดาพากันเดินเข้าบ้านอย่างสนิทสนม สิริโสภาโทรหาไทยหลายครั้งแต่เขาไม่รับสายวันนี้เธอลุยไปที่สถานีตำรวจตรงไปยืนตรงหน้าโต๊ะทำงานเขาทำเสียงขุ่นถาม ทำไมต้องทำแบบนี้คะไทยโทรมาก็ไม่รับไทยทำท่าจะลุกไปเธอคว้ามือไว้ สิขอคุยด้วยหน่อยค่ะ ไทยบอกว่าตนยังไม่ออกเวรเธอตอบเสียงเข้มว่าสิจะรอ แล้วเดินเข้าไปรอด้านในเลยเมื่อไทยออกเวรและพาไปนั่งคุยกันที่ร้านกาแฟต่างคนต่างนิ่งอยู่จนอึดอัดสุดท้ายสิริโสภาเป็นฝ่ายถามขึ้นว่าตกลงคุณจะเอายังไงคะอย่าทำแบบนี้เลยสิไม่ชอบผมก็ไม่ชอบและก็มั่นใจว่าไม่มีผู้ชายคนไหนชอบด้วยสิริโสภาสวนทันควันว่าก็ผู้ชายเห็นแก่ตัวไงที่เขาไปได้ตนยังให้อภัย เรื่องของผมกับคุณสนเราไม่ได้มีอะไรกันสิก็ไม่ได้มีอะไรกับกายเหมือนกันมันต่างกันตรงไหนทำไมคุณต้องทำเย็นชาบึ้งตึงกับสิเหมือนกับสิทำเรื่องร้ายแรงมาก ไทโต้ว่าเพราะเธอโกหกตนมันถึงไม่เหมือนกันยังไงล่ะที่สิโกหกก็เพราะสิไม่ได้เห็นการสำคัญคิดว่าเป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งก็เลยไม่จำเป็นต้องบอก ไทโต้ว่าการกระทำต่อกันของเธอกับหมอนั่นดูยังไงมันก็ไม่เหมือนเพื่อนสิริโสภาอ้างว่าเขาทำเหมือนไม่รู้จักนิสัยตนตนเป็นคนสมัยใหม่เรื่องถูกเนื้อต้องตัวกันตนคิดว่าเป็นเรื่องปกติพูดจริงจังว่าสิผิดหวังในตัวคุณจริงๆนะไทยไม่คิดว่าคุณจะใจแคบแบบนี้ ถ้าคิดว่าผมใจแคบก็ไม่เป็นไรเพราะถึงผมจะเป็นคนสมัยใหม่แต่ผมก็คงรับไม่ได้ที่จะให้แฟนตนเองปฏิบัติกับเพื่อนผู้ชายเหมือนที่ปฏิบัติกับผม สิริโสภาจ้องหน้าไทยเขม็งถามอย่างท้าทายว่าตกลงคุณจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมสิไม่เคยง้อใครมากขนาดนี้ถ้าคุณยังไม่เลิกงั้นเราเลิกกันก็ได้ค่ะ ไทยมองเธอนิ่งอย่างไม่มีท่าทีจะอ่อนข้อสิริโสภาโมโหมากสะบัดลุกขึ้นแต่ก็เดินไปช้าๆเหมือนจะรอให้ไทยง้อแต่ไทยนั่งจิบกาแฟเฉยสีหน้าราบเรียบอย่างข่มความรู้สึกสิริโสภาตัดสินใจก้าวพรวดๆออกไปไทยได้แต่ถอนใจนั่งเครียด ซอยสนกำลังง่วนกับการทำอาหารในครัวหันมาเห็นไทยยืนมองอยู่ที่ประตูเธอดูออกว่าเขากำลังมีเรื่องไม่สบายใจทักทายและพูดทีเล่นทีจริงว่าท่าทางแบบนี้สงสัยมาชวนทายปัญหาคลายเครียดแน่เลย ไทยฝืนยิ้มบอกว่าเธอน่าจะเป็นตำรวจมากกว่าแม่ครัวสร้อยสนถามว่ารออีก2 ชั่วโมงไหวไหมไทยพยักหน้าพอสร้อยสนไปเตรียมอาหารต่อไทยก็เดินไปหยิบแตงกวาที่วางอยู่กัดกินสบายๆสร้อยสนเห็นแล้วอดขำไม่ได้ พอสร้อยสนเลิกงานทั้งสองพากันไปนั่งริมแม่น้ำสวย นั่งเงียบกันอึดใจใหญ่สร้อยสนถามว่าจะเล่นกันหรือยังวันนี้จะให้เขาทายก่อน สิเขาขอเลิกกับผมไทยโพร่งออกมาสร้อยสนถามว่าทะเลาะกันใช่ไหมเขาพยักหน้าเธอถามอีกว่าแล้วสิริโสภาก็เลยขอเลิกใช่ไหมเขาพยักหน้าอีกไม่ต้องเครียดไปหรอกค่ะ คนกำลังโกรธก็พูดไปเพราะอารมณ์คุณไม่อยากเลิกกับเธอใช่ไหม ไทยพยักหน้าอีกถ้าอย่างนั้นคุณก็ต้องไปง้อเธอ ทำไมผมต้องง้อผมไม่ได้ผิด ในความรักไม่มีเหตุผลหรอกค่ะไม่มีใครผิดใครถูกถ้าอย่างนั้นทำไมเขาไม่เป็นฝ่ายมาง้อผมบ้าง สร้อยสนบอกว่าข้อนั้นตนตอบแทนไม่ได้เพราะไม่ใช่สิริโสภานิสัยแต่ละคนไม่เหมือนกันสมมุตินะสมมุติว่าคุณเป็นแฟนผมคุณทำผิดคุณจะง้อผมไหม ถ้าเป็นฉันฉันคงง้อค่ะไทยถามว่าทำไมเพราะฉันไม่อยากเสียคนดีอย่างคุณไปสร้อยสนน้ำเสียงจริงจังจนไทยแปลกใจมองหน้าเชิงถามเธอพยักหน้ายืนยันจริงจังไทยยิ้มขอบคุณที่เธอยังมองเห็นว่าตนเป็นคนดีและน่ารักษาไว้สร้อยสนยืนยันว่าสิริโสภาก็คงคิดเหมือนกันแต่ตอนนี้เธอกำลังโกรธป่านนี้คงเศร้าไม่ต่างจากเขาหรอก สร้อยสนพูดจนไทยรู้สึกสบายใจและกลับไปง้อสิริโสภาแต่พอไปถึงบ้านเจอแต่พ่อพ่อบอกว่าลูกสาวไม่อยู่คงออกไปกับเพื่อนไทยจึงขอนั่งรอข้างนอกเพราะลมเย็นดีที่แท้สิริโสภาไปเที่ยวผับกับกายกินดื่มและเต้นรำกันอย่างแนบชิด กายกระซิบชวนไปที่อื่นกันเพราะที่นี่อึดอัดสิริโสภารู้ทันก็ทำตาเชื่อมถามอ่อยว่าที่ไหนที่คอนโดเขาเหรอ ผมชอบคุณก็ตรงนี้แหละรู้ทันไปหมดถ้างั้นเราไปกันเถอะกายเร่งแต่เธอกลับหัวเราะบอกว่าไม่ดีกว่าฉันยังอยากเต้นรำต่อ กายอารมณ์ค้างเซ็งจนพูดไม่ออก จนเมื่อกายมาส่งที่บ้านยังออดอ้อนไม่ได้ว่าใจแข็งจริงนะชวนไปคอนโดก็ไม่ไปสิริโสภาให้ความหวังว่าไว้วันหลังตนต้องไปเยี่ยมคอนโดเขาแน่ๆ แต่พอเธอจะเปิดประตูรถลงไปกายก็พุ่งเข้ารวบตัวไว้เธอปัดป้องพอเป็นพิธีแต่แล้วก็โอนอ่อนปล่อยให้กายจูบอย่างเร่าร้อนก่อนผลักเขาออก บอกพอแล้วตนจะเข้าบ้านไทยเห็นทุกอย่างเต็มตาเขาขับรถออกไปทันทีสิริโสภาวิ่งตามไปทุบกระจกรถเรียก แต่ไทยก็ขับรถออกไปอย่างไม่แยแส